คนนั้นใช่ไหมแม่ พี่ไปเลี้ยวนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่วันที่สิบสี่นะคะรับปากแล้วเนาะ นี่ไงคนนี้เป็นพยาน ไม่ได้ลบเลย ไม่ได้ลบเลย รับปากแล้ว
นี่ไงได้แล้ว
นะนี่ร้อยไทยคนเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเค อันนี้ อันนี้ให้
เฮ้ยผู้ผู้บ่าววัดไปแล้วเนี่ย
ต้องถ่ายกับพี่หมออีกด้วยไหม
เอาผู้บ่าวพี่วัดไปแล้วบ่เฮ้ย
อ่าเท่าไหร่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 
โอ้ยยังยังอยู่ยังอยู่ ไอ้วัดไปไหนล่ะ ไอ้วัดไปไหนล่ะไอ้วัดไปไหนล่ะ
โอเค
อ่าพี่วัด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  พี่วัดมามาพระเจ้าถ่ายอยู่
กลับมาแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
มาจากเอ็ดกิโมมาครับท่าน
ก็มีแล้ว
เป็นเกียร์นะก็มู
เอาก็มันจะตก
พี่อาทิตย์ เข้าไปเหรอที่บนถอดไป
เดี๋ยวพี่ขอเอา
นี่ผู้นี้ อย่ามาไปขายอยู่นี่เลย ไปขายมาหันมานั่นเที่ยว ไม่ดูสาวน้อยไม่กี่อย่าง
อ้าว ขอทางนะครับขอทางนะครับ ขอทางนะครับ จัดให้เรียบร้อยเลย มันนักสัมภาษณ์ที่บอกเลยว่าหันเนี่ย
ขนาดพูดไม่ออกนะเนี่ย
ไปว่าไทยโม
ขนาดพูดไม่ออกนะเนี่ย
ไทยโมไหม
แม่โชค
ถ่ายภาพหมูเร็วถ่ายภาพหมู ภาพหมู
อาพีทอาพีทไปไหน
ไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นอ่ะ
ตัวเล็กอยู่ข้างหน้า
ไอ้ก็
อ่านี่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 
โอ้ย
โอเค
โอ้ โมบานนี่ละ
บัง บังหมูนะเนี่ย
เขาเจอเพชรเขา
เกิดมาสูงก็ลำบากเนาะ
ออกด้วยล่ะ
ถ่ายรูปครับ เอาไหมเพื่อนถ่ายรูปเนี่ย ถ่ายเลยครับเข้ามาเลย เพื่อนถ่ายรูปเนี่ย เพื่อนถ่ายรูปเพื่อนถ่ายรูป พี่หมอนวันที่สิบสี่เราเล่นที่ไหน
วันที่สิบสี่เป็นวันอะไรพ่อนนท์ เป็นวันวาเลนไทน์
ไม่ไม่เวลาม
กราได้ลูก ก็นั่นกุมภาได้ลูก
อ่าลงมาเดี๋ยวลงมา
ครับ กลับมาเลย วางแล้วครับ
เวลา เวลาได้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 เดี๋ยวข้าได้เดี๋ยวข้า เมื่อกี้ตอนผมพลาดแล้ว มากกับผมมากนะจะเป็นขาแข็งครับ
ลูกมูจะไผเป็นไผบัด ไหนเป็นไผเป็นไผเนี่ยบัด เออได้อยู่พ่อขาว น้ำเนี่ยเด้อ ลงในน้ำเนี่ย ลงในน้ำเนี่ย ลงมาลง
ยังสุด
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ
แล้วกลับแล้วครับ คนเบิดแล้ว พ้อกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ